ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะ New Chivas วันนี้ผมเพิ่งได้เครื่องใหม่มาอีกแล้วครับ เป็นของมือสองนะฮะ Xiaomi รุ่น Redmi Note 9 นะฮะ Ram 4 ROM 128 อันนี้เป็นเครื่องมือสองครับผ่านการใช้งานมาแค่ 10 วัน อันนี้ผมได้มาในราคาที่โคตรถูกเลยนะ 4,529 บาท อันนี้คือ ตัว Ram 4 ROM 128 นะ ซึ่ง ตัว Ram 3 ROM 64 นี่ ขายอยู่ 4,999 นะ อันนี้ตัวสูงกว่านะ แต่ได้ในราคาที่ถูกกว่า ซึ่ง น่าจะเป็นคนที่ เขาอาจจะอยากเปลี่ยนรุ่นอื่นนะ ใช้ไปได้แค่ 10 วันเองแล้วเขาเอามาขายนะ ซึ่งผมต่อราคาไว้เหลือแค่ 4,500 นะ อันนี้รวมค่าส่งด้วย 29 บาท ค่อนข้างถูกมากเลยทีเดียวนะ โอเค ผมจะมา แกะกล่องให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเช็คของกันก่อนนะครับผม โอเค ข้างในนะฮะ นี่มีกระดาษลังกันกระแทกมาให้ด้วยนะ โอเค อันนี้คือ ที่เขาห่อมาให้ผมนะ ค่อนข้างหนาเลยทีเดียว อันนี้อะไรไม่รู้นะ น่าจะเกินมา นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาปิ้นออกมาได้เลยนะ โอเคครับ อันนี้ แกะออกมาง่าย ดูรอบนอกก่อนนะ อันนี้เป็น Redmi Note 9 เป็น รู้สึกจะเป็นสีเทานะ ดูตรงนี้ครับ Redmi Note 9 Midnight Grey สีเทานะ Ram 4 ROM 128 โอเคครับ อันนี้ ติดมาทำไมไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ตัวกล่องค่อนข้างจะเปื้อนพอสมควรเลย โอเคเดี๋ยวจะแกะกันดูนะผม นี่ครับ เจ้าของเดิมเขาแปะเลขอีมี่ ไว้ที่ตรงนี้นะ อุปกรณ์ มีเข็มจิ้มซิมมาให้แล้วก็ เป็นเคส คู่มือการใช้งานนะซึ่งเราไม่อ่านอยู่แล้ว อันนี้เป็นเคสใสฮะแบบของเดิมที่แถมมา แล้วก็ข้างในเป็นตัวเครื่องครับ แปะมาให้เหมือนเดิม นะฮะ ก็เก็บงานค่อนข้างละเอียดนะ เจ้าของเดิม ผมแกะเลยแล้วกัน อันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะ เจ้าของเดิมเขาติดฟิล์มมาให้แล้ว ข้างหน้าเป็นฟิล์มกระจกนะครับผม เดี๋ยวเช็คสภาพตัวเครื่องรอบๆก่อนนะ ด้านบนไม่มีรอยนะครับ ด้านข้างก็ เท่าที่ดูก็ไม่พบรอยนะ สภาพใหม่เอี่ยมมากเลยครับ นี่ฮะ โอเค ด้านหลังนะดูด้านหลังกันหน่อยนะ ด้านหลังนี่รู้สึกเขาจะ ติด ฟิล์มด้านหลังมาให้ด้วยนะเป็นลาย Kevlar นะ ซึ่งก็ดีครับช่วยกันรอยได้ ผมว่าเจ้าของเดิมเขาโอเคมากเลยนะ รักษาเครื่องดีนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดูเลยแล้วกัน เปิดติดนะ โอเควางไว้ก่อน ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือ ก็ มีสายชาร์จ ครับเป็น Type C ครับ หัวชาร์จ เป็น ของเดิมนะชาร์จไว22 วัตต์ นี่ยังไม่แกะออกจากพลาสติกเลย โอเคถือว่าสภาพใหม่มากนะ โอเค มาเช็คเครื่องกันต่อ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ format เขาไม่ได้ format เครื่องมาให้นะ เดี๋ยวผมจะ ทำการ format อีกรอบหนึ่งก่อนเอามาใช้งาน ดูคร่าวๆกันนะ ตัวนี้เป็น MIUI 11.0.4 นะ พื้นที่เก็บข้อมูล ถูกต้อง 128 จิก นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Ram 4 แน่นอน Ram 4 ครับ CPU ถูกต้อง ผมเช็ค
5, 9.
เวอร์ชันก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเคครับผม ก็คร่าวๆครับ เดี๋ยว ดูจอนะ สังเกตที่จอเราจะหา รอยร้าวไม่มีนะ สีก็ค่อนข้างสม่ำเสมอนะ ฟิล์มกันรอยที่ติดมาให้ค่อนข้างเต็มจอดีนะ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวดูกล้องหน้าก่อน เอากล้องหลังก่อนแล้วกันฮะ กล้องหลัง ก็โอเคนะ ภาพจากกล้องหลังครับ อันนี้กล้องหน้าครับผม กล้องหน้าถ่ายสักรูปหนึ่ง ก็ ปกติดีครับใช้ได้ ส่วนเรื่องลำโพงโทรเข้าโทรออก เดี๋ยวต้อง ใส่ซิมเน็ตแล้วลองเทสอีกทีนะ ครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดเน็ตเอาไว้ อันนี้คือ รูปที่ เขาถ่ายมาให้นะ ก็เดี๋ยว เรื่องทดสอบเสียงกับ การโทรนี่เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบทีนึงแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะ ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ